โอเค
Welcome to Mobile Legends!
PAQUITO สาม stack
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
หลังจากโดน nerf มาผมยังไม่ได้แตะเลยนะปากิโต้เนี่ย บางคนก็ก็แบนนะปากิโต้สาม stack บางคนเขาก็บอกว่า เอ่อ nerf หรือ buff กันแน่เนี่ยสาม stack <laughs> เออเนี่ย nerf หรือ buff กันแน่ เออ ปรับให้โหดหรือว่าปรับให้กาก เออ บางคนเขาว่าอย่างนั้นเนี่ย วันนี้ได้โอกาสเล่นครับ เราต้องเจอกับรูบี้แน่เลย ไปแล้วครับไทเกียว ไทเกียวครับทำหน้าที่ของเขา โอเคครับใจเย็นครับ เจ็บใช่ไหม ผมว่ายังใช้ได้นะผมว่าสาม stack เนี่ย ต่อให้ basic โจมตี ตี ตีไม่เพิ่ม stack มันใช้ skill เพิ่ม stack ก็ใช้ก็ยังใช้ได้นะผมว่า ยังโหดเหมือนเดิมนะ เราก็ออกของลด cooldown มาดิ ใจเย็นใจเย็นเอาดิ สวย ไปแล้วครับไทเกียว นี่หน้าที่ของไทเกียว ไปกวนไปไปปวนไปป่วนป่า สวยครับ เลือดจุดแรก มาดิ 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 พยายามรัด minion ด้วยครับ เพื่อที่จะได้ตังค์ อุ้ยอุ้ยเจอรูบี้นี่งานงานยากนิดนึงนะ ว่ามันมี skill สองอ่ะทำให้เราเสียจังหวะ สวยครับฆ่าละให้เราเจอตรงนี้นี่หว่าใจเย็นใจเย็นโอเค มีตัวมา ผมว่าโรเจอร์ต้องมาแน่เลย
From defeat.
ใจเย็นครับใจเย็นอ้าวดูบี้เฮ้ย โอ้โห ถอย ใจเย็น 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 สามตัวไม่ได้ สามตัวไม่ได้ เอาไทเกียวทำอะไรตรงนั้น โรเจอร์ยังไม่เอา buff เลยสวยครับ buff แดงยังไม่ได้โรเจอร์ อืมของชอบเลยนะ อืม อืม มาดิ อืม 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 โอ้ยพลาด มา มา มาเรียบร้อย ของชอบ ของชอบ ไปแล้วครับไทเกียว
I bring hope with my very hands.
ทำหน้าที่ของเขา เดี๋ยวเราเอาช่วยช่วยนี่หน่อยจะตายได้เห็นไหม จะตายแล้ว ได้นะ กอดรัดขอได้นะกอด โอ้โหไม่ถึงว่ะ ใจเย็นใจเย็น สวย อืมมาดิ มาดินะสตาร์ทนี่เลย มาดิโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอ้โหนิดเดียว ผมดูใน YouTube นะ pro player คนไอคนที่เล่นปากิโต้อย่างเดียวเนี่ยเขาบอกว่า ซี ซี ต่อเนื่องทำ ซี ซี ต่อเนื่อง ออกลด cooldown ออกของลด cooldown ทำ ซี ซี ทำ ซี ซี ต่อเนื่องเลย
Make every move count.
skill skill ตีให้ครบสามครั้งก็ทำ ซี ซี ได้แล้ว stun ฝั่งตรงข้ามได้แล้วเออ ซี ซี ต่อเนื่องเขาบอก เออ ตกลง buff หรือ nerf กันแน่เนี่ย <laughs> เออ
I earn respect with my fists.
แทเกียวไปป่วนตลอดเลย เนี่ยหน้าที่ของแทเกียว ป่วนได้ป่วน ทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฟาร์มช้า
It's the hardships I went through that built me up.
เครูบี้มา อืมมาเด็ มาเด็ เจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะ
I bring hope
โอ้แต่ว่า
with my very hands.
เสียดายมินเนี่ยนว่ะ โอเคครับรอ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  รอให้เขาเข้ามา เหมือนเขาจะรู้นะ
Journey with no end in sight.
<laughs> เหมือนเขาจะรู้ โอ้ยโดนว่ะเฮ้ย อะไรอะไรรูบี้อะไร <laughs> ว้าวไปดิอันติว้าว สวย โอ้นี่ไง ไม่ใช่ skill ไม่ได้อ่ะ ก็เอาตังค์อย่างเดียวครับ มาดิมาดิ มาดิ
It's a journey
ใจเย็นใจเย็น
no end in
สวยตายนะ สวย ผมว่ายังโหดอยู่นะ เราออกของ cooldown เออเราจะใช้ skill ได้ต่อเนื่องไง บู๊ตัวมา มาเดมาเด ตายนะตายนะ skill ulti มาแล้วตายนะ ไม่ได้ไม่ได้นะ skill หนึ่ง cooldown อยู่เมื่อกี้เอ skill สอง cooldown เมื่อกี้
My very hand.
โอเค แต่เกียวครับทำหน้าที่ของเขา <laughs> มาดิมาดิ
An ally has slain the turtle.
อ้าวอ้าว มาดิมาดิโอ้ไม่โดนสวย
Double kill.
The hardships I went through built me up.
จริงๆฝั่งผมว่าฝั่งเขาน่าจะเล่นได้แหละ แต่ว่าฝั่งเรามีไทเกียวไง คอยป่วนป่า ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้
Mine is a badge of glory.
ฟาร์มไม่ได้ แล้วก็โรเจอร์เนี่ยเกิดช้า มาเนี่ย โอ้พลาดพลาด ครั้งที่สองพลาด มันต้องบังคับทิศทางด้วยนะ ครั้งที่หนึ่งโดน แต่ว่าครั้งที่สองไปโฟกัสมินเนี่ยนเฉย ลืมบังคับไหม มันต้องบังคับทิศทางตีป้อมอย่างเดียวครับ ตายนะ ตายนะ เฮ้ยหลายตัวเลย
Why take a punch if you die?
โรเจอร์ฟาร์มไม่ได้เลย ไทเกียวเล่นดีมากเลย ป่วนป่าตลอด แล้วก็ฝั่งเราก็เอาฮีโร่แก้ทางด้วยนะ คลอดเจอกับเซเบอร์ เซเบอร์เนี่ยยังโหด เรียบร้อยครับ โดนคลอด โดนนั่นน่ะ น่าจะโดนแช่แข็งของออโรราด้วย แล้วก็โดนจับ โดนเซเบอร์ยกด้วย เรียบร้อย โอ้โห damage damage ฮีโร่ใหม่มันโหดชิบหาย
Life is a
ชื่ออะไรเลยวะ
try to be the winning side.
จำไม่ได้ชื่ออะไร ยังโหดนะ damage ฮีโร่ตัวใหม่ โอ้โห ตายแล้ว องค์ลง ฮีโร่ใหม่มัน โอ พี หรือวะ ทำไม damage มันแรง รู้ว่าทีมเราดี ยังโหดนะผมว่า โอ พี หรือเปล่า น่าจะ โอ พี มั้ง บางคนแต่ แต่ ผมเจอบางครั้งนะเขาแบน แบนฮีโร่ตัวใหม่เนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้
Earn respect with my
เออเขาแบนนะ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า
I bring hope with my very hands.
ถ้าคุณเล่นเขาได้ ถ้าคุณเล่นเขาเล่นได้ มาดิ มาดิ โอ้โห จริงๆผมว่าฝั่งเขาน่าจะเล่นได้ แต่ว่าโดนเนี่ย โดนไทเกียววน บนป่าต้นเกมทำให้โรเจอร์ฟาร์มไม่ได้ มาดิ มาดิ ปากิโต้ผมว่ายังโหดอยู่นะ ผมว่า สาม stack นี่ยิ่งโหดเลยนะ เราออกของ cooldown ไง ตายครับเรียบร้อย ของเรามีฮีโร่แก้ทางทั้งนั้นเลย ออโรราเอาไว้จับคลอด เซเบอร์เอาไว้จับคลอด โอ้โห โอ้ย้ายย้ายไปไหนวะเมื่อกี้ เนี่ยเอาฮีโร่แก้ทางก็ อืมมาดิ โอ้ไม่มีไม่มี ulti ใช้ได้อ่ะ โอ้โห ไอฮีโร่แก้ทางมาก็ ตีป้อมอย่างเดียวครับ ไม่ไม่มี damage บอกเลยไม่ damage อื้อหือเรียบร้อยครับ อือหือ อือหือโอ้โห combo อะไรกันเนี่ย นี่ผมว่าคาปากิโต้มันยังโหดอยู่นะ มันซีซีได้ต่อเนื่องจบเลยดีกว่า <sighs> สู้ไม่ได้ฝั่งเขาสู้ไม่ได้ โดนไทเกลนั่นด้วย ไทเกลป่วนป่าต้นเกม แล้วก็ฝั่งเราก็เอาฮีโร่แก้ทางเซเบอร์ แล้วก็ออร่า สู้ไม่ได้อะ